1669นี่ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลยแล้วจะอยู่ในเขตนั้นแล้วเขาก็จะจ่ายงานให้เราประมาณนี้ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สารแนนิวส์
เรื่องของชาวบ้านคืองานของเรา
Ladies and gentlemen is บ้านผมเองนะครับ บ้านพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับท่านผู้ชม วัดหนองเป็ดกานะครับเป็นวัดที่ประชาชนนะครับ ชื่นชอบ แล้วก็ศรัทธานะครับในจิตใจของพระอาจารย์หนุ่มนะครับแล้วก็การทำบุญครั้งนี้นะครับงานวัน ที่12วันนี้นะฮะ รถเยอะนะครับแล้วก็ผู้คนแออัดมากนะครับฉะนั้นนะครับ ทีมที่อยู่ข้างหลังผมเนี่ยเสื้อแดงๆเนี่ยนะฮะ เขามาทำอะไรแต่ท่านผู้ชมพร้อมแล้วตามมา ครับอันดับแรกครับน้องมีหน้าที่อะไรครับ
จราจรรถครับ
จราจรรถ
ครับผม ดูแลความปลอดภัย
ครับ
เป็นลมในงานหรืออะไรก็แจ้งทีมกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือได้
อ๋อเป็นลมนี่คือ คุณเอารถรับไปส่งโรงพยาบาล
ครับผมดูแลเบื้องต้นก่อน
มีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อน
ครับผม
คือรับส่งนี้เป็นไงเสียตังค์ไหมพูดที่นะ
ฟรีครับ
ฟรีนะฮะท่านผู้ชมนะครับมาจากไหนลูก
กู้ภัยกกไซศรีเทพครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะ
ครับ
เป็นกู้ภัยในพื้นที่ของอำเภอศรีเทพเรา
ก็คือใครได้รับบาดเจ็บในอำเภอเรานี่ เราไปใช่ไหม
ครับผม
แล้วคุณนะ
อ๋อคงจะกินอย่างเดียวเหรอครับลุงเฉียบ
กิน
ใช่
นี่คุณมาช่วยเขามากินเนี่ย
ก็ช่วยจราจรด้วยเลยครับผมไปช่วยข้างในมา
อ๋ออยู่ข้างในมา
ครับ
อยู่ข้างนอกนี่ก็คือที่ติดไว้นี่ก็คือถ้ามีเหตุอะไรนี่เขาก็จะ
แจ้งมาทางนี้ได้ครับ
แจ้งมาทางนี้แล้วให้เราก็ประสานเตรียมอันนี้เลย
ได้
เหนื่อยไหมการทำบุญ
ไม่เหนื่อยนะครับ
หนักไหมทำบุญ
ไม่ครับ
ไม่หนักครับสวัสดีครับผมอันนี้น่าจะเป็นหัวหน้าใหญ่นะครับ
ไม่ใช่นะ เพื่อนกันนี่แหละครับ
<laughs> มาจากที่ไหนครับเป็นคนพื้นที่นี้เลย
ผมอยู่ที่แถวบ้านกลางตลาดบ้านกลางครับอยู่ในอำเภอศรีเทพนี่แหละครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ก็เป็นทีมเดียวกัน
ใช่ครับทีมเดียวกันครับ
อ๋อครับมีหน้าที่หลักๆแล้วนอกจากดูแลผู้บาดเจ็บแล้วมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีแล้วแต่ทางรัฐหรือทางที่ไหนจะขอมาในการจราจร
ครับ
ช่วยเหลือ อะไรต่างๆนะครับ
วัดไหนขอก็ได้ใช่ไหมอ๋อครับ
ได้ครับสามารถขอมาได้ครับไม่ว่าจะเป็นวัดไม่ว่าจะเป็นพวกราชการพวกอะไรครับ
อ๋อขอความร่วมมือว่าขออยากจะให้
ขอมาได้
หน่วยกู้ภัยนี้มาดูแล
ช่วย standby อย่างงานบวชงานศพ
อ๋อ ครับ
งานแต่งหรือจะเป็นงานกีฬาต่างๆ
ครับผม
ได้ครับสามารถขอมาได้ครับ
ถ้ามีเวลาใช่ไหม
ถ้ามีเวลาครับ
ถ้างานไม่ตรงกันนี่มาได้เลย
มาครับได้ครับ
ครับอันนี้ก็คือหน่วยกู้ภัยที่อยู่อำเภอศรีเทพรู้สึกว่าจะอยู่ตรงบ้านกลางใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋ออยู่ตรงบ้านกลางครับผมก็ขอ
ใช่ใช่ จุด
ขอบคุณนะครับ สิ่งดีๆแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบคุณมากมายนะครับผมขอให้ทุกคนปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทั้งช่างไฟแล้วก็เป็น
ครับผม
คุณทำทุกอย่างเลยเนี่ย
ครับครับครับนี่
ผมงงกับคุณมากเนี่ย
ในด้านเวลาว่างครับครับเวลาว่างเราก็มาช่วยเหลือในด้านกู้ภัย
เวลาว่าง อืม
ช่วยเหลือในสังคมบ้านเราเนาะ
อืม
มีเจ็บป่วยอะไรต่างๆ ก็ขอฝากทางทีมกู้ภัยกกไซเนาะ
ครับผม
20เรียกใช้บริการ
ครับ
24 ชั่วโมง
อืม
ครับผม
ผมเห็นคุณเมื่อวานคุณทำจนตัวดำหมดแล้วเนี่ยคุณกลับบ้านกี่โมงอ่ะ
ตอนนี้ก็ ดึกเที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืน
ทำอะไรมั่งตอนกลางคืนเนี่ย
ตอนกลางคืนก็ประดับ
ครับ
กองกฐินนะเป็นจับผ้า
ไอ้ที่เห็นสวยๆงามๆในฝีมือของพวกคุณใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่ครับฝีมือเรารู้
โอ้
ครอบครัว
ลูกครอบครัวทำ
ทำถวายพระอาจารย์ท่าน ไอ้นี่ทำถวาย
สวยงามมากครับ
สวยงาม
มีเขารับงานนอกไหม
รับงานครับรับงานทั่วไปจะเป็นงานแต่งแต่งานทิ้งเมียไม่รับครับ
อ๋องานยังไงไม่รับ
ผัวทิ้งเมียทิ้งไม่ได้รับครับ
อ๋อเอาเฉพาะมงคลสมรส
มงใช่ครับมงคลสมรส
ขาวดำมีไหมมีเขาไปผูกผ้าผูกอะไรมีเนี่ย
มีครับขาวดำก็มี
เขารับเหมือนกัน
รับเหมือนกันครับเป็นขาวดำหรือว่าจะเป็นพิธีมงคลต่างๆ
รับทุกงานก็คือออกแบบดีไซเนอร์
ใช่
ในงานนั้นมาเถอะ
ใช่ ได้ครับ ก็ออกแบบดีไซน์ตามผู้ที่เขาอยากได้เนาะอยากได้ประมาณนี้ประมาณนั้น
อ๋อปรึกษาว่าอยากได้ประมาณนี้
ปรึกษา ราคาก็อยู่ที่ว่ามีงบเท่าไรอะไรยังไงก็คุยกัน
อ๋อมันอยู่ที่ราคา
ชุดเล็ก ใช่ใช่ครับ
ถ้าสวยถ้าเยอะตังค์ก็จะสวยขึ้นไปอีกอ๋อ
สวยขึ้นงอกงามตามเงิน
<laughs> ครับวันนี้ก็คือ
<laughs> ประมาณนั้น
คนที่แบบขาดไม่ได้เลยนะครับเฉพาะอยู่ถ้าอยู่ในงานนะครับเกิด เป็นลมหน้ามืด มัวตก โต๊ะตกอะไรระหว่างกินข้าวนะครับทีมของนะครับหลายๆคนนี่เขาก็เข้าไปช่วยนะครับแล้วก็นะครับมีการ ประสบอุบัติเหตุตามท้องถนน
ใช่ครับไม่ว่าตามในงานหรือว่าตามท้องถนนคือว่าอุบัติ
เขาโทรหาคุณเลขอะไรอ่ะ
ก็1669
อ๋อชุดเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่
คือ 1669นี้โทรมาแล้ว
ก็เดี๋ยวเข้าประสาน
มันชิ่งกันยังไงครับ
1669นี่คือเบอร์ เหตุฉุกเฉินมันจะไปตกที่จังหวัดครับ
ครับ ตกที่จังหวัด
และจังหวัดก็จะอยู่ที่เราตามเขตว่าเราอยู่เขตไหนแต่อำเภอไหน
อ๋อ
จังหวัดเขาก็จะลิงก์มาอยู่ที่โรงพยาบาลนั้น
อ๋อผมเห็นอยู่กรุงเทพก็มีก็คืออยู่ในเขตนั้นใช่ไหมกรุงเทพมีใช่ไหมเลขหมายเลขเนี่ย
ใช่ครับ มี1669นี่ทั่วประเทศครับ
ทั่วประเทศเลยแล้วจะอยู่ในเขตนั้นแล้วเขาก็จะจ่ายงานให้เราประมาณนี้ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทางจังหวัดก็จะส่งมาโรงพยาบาลใกล้เคียงในพื้นที่แล้วโรงพยาบาลก็จะแจ้งมาทางพวกผม
อ๋อ อ๋อแจ้งมาทางทีมงานนี้ว่าคุณว่างไหมคุณไปรับมาหน่อยอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีไหมแบบไม่ว่างเลยเขาโทรมา
ไม่มีครับ
ว่างตลอดเลยใช่ไหม
คือเรามีหลายคนใช่ไหมครับมีหลายจุด
ครับ อืม
จุดไหนว่างก็จะไป
ส่วนมากไปอยู่กันตรงไหนขออนุญาตถามนิดนึงฮะ
ส่วนมากก็จะอยู่ตลาดบ้านกลางครับจุดใหญ่
สี่แยกที่มันเจออุบัติเหตุเยอะเยอะๆเลยเหรอ
ตรง จุดพวกผมจะอยู่ตรงปั๊มเชลตรงข้ามกับเทศบาลสว่างวัฒนาครับตลาดบ้านกลาง
อืมอืม
ใช่ครับนั่นคือจุดใหญ่
แล้วจุดต่อไปล่ะครับ
ก็จะมีจุด แต่ละหมู่บ้านน่ะ
อ๋อ
มีจุดสีเทพน้อยจุดอย่างผมอะอยู่โรงงานน้ำตาล
ห่างกันแค่ไหนแต่ละจุดครับ
โอ้อันนี้ก็
ประมาณแบบวิ่งวิ่งแบบถึงกันได้อย่างรวดเร็วอะไรประมาณนี้ไหม
ได้ครับ
อ่า
ไม่เกิน
มีกี่จุดครับของทีมงานคุณอะประมาณ
จุดหลักๆเลยใช่ไหมครับก็จะมีโรงงานน้ำตาล
ครับ ครับ
สีเทพน้อย
ครับ
ที่นี่
หนองยังทอย
หนองยังทอย
อ๋อครับ
ใช่ครับบ้านกลางเนี้ย ใช่ครับเพราะว่าพวกผมนี่กระจายกันอยู่
ครับ
นอกจากมีงานใหญ่ๆเลยอ่ะจะมาไปรวมตัวกัน
ครับ
แบบเลิกจากงานประจำบ้างเงี้ย
งานใหญ่ๆของคุณคืออะไรอ่ะ
โอ้งานพวกเกี่ยวกับ งานอำเภออะไรเงี้ยครับ
อ๋อเป็นใหญ่ๆนี่เราก็คือมา
อย่าง อย่างงานปางสีเทพอย่างเงี้ยเขาคังเงี้ยใช่ครับ
อ๋อ มาทุกคนหยุดอย่างนั้นเลย
ใช่ครับ
อ๋อคือ
หลายสิบนายครับหลายสิบคนครับ
อ๋อ ครับอันนี้ก็คือความรู้นะครับ1169ไม่ใช่ว่าคุณโทรไปมันจะไป หล่นอยู่กับไอ้ รถอย่างนี้
ไม่ครับไม่ครับ
ต้องอยู่ที่ศูนย์เขาก่อนใช่ไหม
ศูนย์ใหญ่ครับศูนย์
ศูนย์แล้วก็แจ้งมาโรงพยาบาล
ใช่ครับ
โรงพยาบาลค่อยมาหาเรา
ใช่ครับ
โหท่านผู้ชมถ้าผมไม่มาวันนี้นะครับไม่มาคุยกับท่านผู้หน่วยกู้ภัยผมไม่รู้เลยครับผมคิดว่าโทรไปแล้วก็คนที่รับโทรศัพท์เนี่ยอยู่ในรถไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ นอกจากจะมีเบอร์ส่วนตัวแบบรู้จักกันเงี้ยสามารถโทรโดยตรงก็ได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
หนึ่ง
โทร
สายตรงได้ครับ
อ๋อครับอันนี้ก็คือ
สายตรงก็ได้ครับ
สิ่งดีๆนะครับถ้าท่านใดนะครับประสบเห็น อยากจะให้ทีมหน่วยกู้ภัยนะครับเขามาช่วยเหลือก็สามารถโทรไป1669สายด่วนนะครับเนาะเดี๋ยวทีมงานเขาก็จะ อยู่ใกล้พื้นที่ใกล้เคียงเขาก็จะมากันเองนะครับ